บุคคลโดยทั่วไปจะมีความกลัวตายเป็นปกติแต่มีบุคคลจำนวนหนึ่งซึ่งไม่กลัวตายได้แก่พระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านเหล่านั้นได้เป็นตัวอย่างให้เราได้เห็นว่าการปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานั้นเป็นสิ่งมีค่าสูงสุด เพราะเมื่อปฏิบัติจนถึงขั้นบรรลุอรหัตมรรคและอรหัตผลแล้วก็สามารถละกิเลสและความทุกข์ทั้งหลาย ให้หมดสิ้นไป แม้กระทั่งความกลัวตายก็ถูกละไปด้วย เพราะฉะนั้นจึงควรศึกษาประวัติของพระอรหันต์ทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในด้านที่เกี่ยวกับความตายว่าท่านเหล่านั้นมีทัศนะต่อความตายอย่างไร เพื่อให้ผู้ยังมีความกลัวตายอยู่ได้ถือเอาท่านเหล่านั้นเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต และกระตุ้นให้เกิดความพยายามที่จะปฏิบัติเพื่อความเป็นอย่างท่านเหล่านั้น ตัวอย่างที่สำคัญคือหนึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระองค์ดำรงพระชนชีพอยู่พอสมควรแก่เวลาแล้วจึงตรัสพระทัยปลงอายุสังขารว่าอีก3 เดือนต่อไปนี้จะปรินิพพาน คือตาย ขณะนั้นก็ได้เกิดแผ่นดินไหวพระอานนท์ทูลถามพระพุทธเจ้าว่าทำไมจึงเกิดแผ่นดินไหว พระศาสดาตรัสตอบว่าพระองค์ได้ปลงอายุสังขารว่าอีก3 เดือนต่อจากนี้จะปรินิพพาน พระอานนท์เสียใจที่พระศาสดาจะปรินิพพานขอร้องให้พระผู้มีพระภาคเจ้าดำรงพระชนชีพอยู่ต่อไป พระพุทธเจ้าไม่รับและได้ตรัสปลอบพระอานนท์ว่าอย่าเลยอานนท์ เธออย่าเศร้าโศกร่ำไรไปเลย เราได้บอกไว้ก่อนแล้วไม่ใช่หรือว่าความเป็นต่างๆความพลัดพรากความเป็นอย่างอื่นจากของรักของชอบใจทั้งสิ้นต้องมี เพราะฉะนั้นจะพึงได้ในของรักของชอบใจนี้แต่ที่ไหน สิ่งใดเกิดแล้วมีแล้วปัจจัยปรุงแต่งแล้วมีความแตกทำลายเป็นธรรมดา การปรารถนาว่าขอสิ่งนั้นอย่าทำลายไปเลยดังนี้มิใช่ฐานะที่จะมีได้ และในมหาปรินิพพานสูตรพระองค์ได้ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า วัยของเราแก่งอมแล้ว ชีวิตของเราเป็นของน้อยเราจักละพวกเธอไป เรากระทำที่พึ่งแก่ตนแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอจงเป็นผู้ไม่ประมาทมีสติ มีศีลอันดีเถิดจงเป็นผู้มีความดำริตั้งมั่นดีแล้ว ตามรักษาจิตของตนเถิด ผู้ใดจักเป็นผู้ไม่ประมาทอยู่ในธรรมวินัยนี้ผู้นั้นจักละชาติสงสารแล้วกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ดังนี้ ก่อนที่พระองค์จะปรินิพพานได้ตรัสสอนเป็นครั้งสุดท้ายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้เราขอเตือนพวกเธอว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาพวกเธอจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด นี่เป็นพระปัจฉิมวาจาของพระตถาคต เหล่านี้คือคำพูดที่แสดงถึงความเป็นผู้เห็นแจ้งในสัจธรรมจนจิตใจดำรงอยู่เหนือความตาย คือไม่เป็นทุกข์เพราะความตายเป็นเหตุ ตัวอย่างที่สองพระอุปเสนวังคันตบุตร ครั้งหนึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสารีบุตรและพระอุปเสนะซึ่งเป็นน้องชายคนหนึ่งของพระสารีบุตร ได้ไปอาศัยอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่ง วันหนึ่งงูพิษได้ตกลงมาจากเพดานถ้ำหล่นลงบนบ่าของท่านพระอุปเสนะและกัดท่านทันที ท่านทราบว่าถูกงูพิษกัด จึงเรียกพระสารีบุตรมาบอกให้ช่วยหามท่านออกไปนอกถ้ำก่อนที่ท่านจะตาย ท่านพระสารีบุตรได้กล่าวกับท่านพระอุปเสนะว่า ความที่กายของท่านพระอุปเสนะเป็นอย่างอื่น หรือความแปรปรวนแห่งอินทรีย์ของท่านพระอุปเสนะเราทั้งหลายยังไม่เห็นเลย เมื่อเป็นเช่นนี้ท่านพระอุปเสนะยังพูดอย่างนี้ว่า จงมาเถิดผู้มีอายุจงยกกายเรานี้ขึ้นสู่เตียงแล้วนำไปภายนอกก่อนที่กายนี้จะเรี่ยรายประดุจกำแกลบณที่นี้เล่า ท่านพระอุปเสนะกล่าวว่าดูก่อนท่านพระสารีบุตร ผู้ใดพึงมีความตรึกอย่างนี้ว่า เราเป็นจักษุ หรือจักษุเป็นของเรา เราเป็นโสตะคือประสาทหู หรือโสตะเป็นของเรา เป็นต้นจนถึงเราเป็นจิตหรือจิตเป็นของเรา ความที่กายเป็นอย่างอื่นหรือความแปรปรวนแห่งอินทรีย์พึงมีแก่ผู้นั้นแน่นอน ดูก่อนท่านพระสารีบุตรเราไม่ได้มีความตรึกอย่างนี้ว่า เราเป็นจักษุหรือจักษุเป็นของเรา เราเป็นโสตะหรือโสตะเป็นของเรา จนถึงเราเป็นจิตหรือจิตเป็นของเรา ความที่กายจะกลายเป็นอย่างอื่นหรือความแปรปรวนแห่งอินทรีย์จะมีแก่เรานั้นได้อย่างไร แล้วท่านพระสารีบุตรก็หามท่าน พระอุปเสนออกไปนอกถ้ำและท่านก็ถึงแก่ปรินิพพานด้วยอาการอันสงบณที่นั้นเอง ตัวอย่างที่สามท่านพระอธิมุตตเถระเป็นหลานของพระสังกิจจะบรรลุพระอรหันต์ตั้งแต่เป็นสามเณร เมื่ออายุครบ20 ปีบริบูรณ์ก็เดินทางไปลาพ่อแม่ เพื่อจะอุปสมบทเป็นพระภิกษุระหว่างทางได้พบกับพวกโจร ถูกโจรจับตัวไว้เพื่อฆ่าบูชายัญแก่เทวดาที่พวกตนนับถือ แม้รู้ว่าจะถูกฆ่าสามเณรอธิมุตก็ไม่แสดงอาการหวาดหวั่นพรั่นพรึงเลยแม้แต่น้อย จนโจรเกิดความอัศจรรย์ใจจึงถามว่า เมื่อก่อนเราจะฆ่าสัตว์เหล่าใดเพื่อบูชายัญ หรือเพื่อปล้นเอาทรัพย์สัตว์เหล่านั้นหมดอำนาจเกิดความกลัวย่อมพากันหวาดหวั่นและบ่นเพ้อแต่ความกลัวไม่ได้มีแก่ท่านเลยซ้ำยังมีสีหน้าผ่องใสยิ่งนักเมื่อภัยใหญ่เห็นปานนี้ปรากฏแล้วเหตุไรท่านจึงไม่คร่ำครวญเล่า สามเณรอธิมุตตอบว่า ดูก่อนนายโจร ทุกทางใจย่อมไม่มี แก่ผู้ไม่ห่วงใยในชีวิต ความกลัวทั้งปวงอันเราผู้สิ้นสังโยชน์ล่วงพ้นได้แล้วเมื่อตัณหาเครื่องนำไปสู่ภพสิ้นไปแล้วความกลัวตายในปัจจุบันไม่ได้มีด้วยประการใดประการหนึ่งเลย ดุจบุรุษไม่กลัวความหนัก เพราะวางภาระแล้วฉะนั้น พรหมจรรย์เราประพฤติดีแล้ว แม้ธรรมเราก็อบรมดีแล้ว เราไม่มีความกลัวตายเหมือนบุคคลไม่กลัวโรคเพราะโรคสิ้นไปแล้วฉะนั้น พรหมจรรย์เราประพฤติดีแล้ว แม้มรรคเราก็อบรมดีแล้วภพทั้งหลายอันไม่น่ายินดีเราได้เห็นแล้วเหมือนบุคคลดื่มยาพิษและบ้วนทิ้งฉะนั้น บุคคลผู้ถึงฝั่งแห่งภพไม่มีความถือมั่นทำกิจเสร็จแล้วหมดอาสวะย่อมยินดีเพราะเหตุความสิ้นอายุเหมือนบุคคลพ้นแล้วจากการถูกประหารฉะนั้น บุคคลผู้บรรลุธรรมอันสูงสุดแล้วไม่มีความต้องการอะไรในโลกทั้งปวง ย่อมไม่เศร้าโศกในเวลาตาย ดุจบุคคลออกจากเรือนที่ถูกไฟไหม้ฉะนั้นสิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งมีอยู่ในโลกนี้ก็ดี ภพที่สัตว์ได้อยู่ในโลกนี้ก็ดี พระพุทธเจ้าผู้แสวงหาคุณอันใหญ่ได้ตรัสไว้ว่าสิ่งทั้งหมดนี้ไม่เป็นอิสระผู้ใดรู้แจ้งธรรมข้อนั้นเหมือนดังที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ผู้นั้นย่อมไม่ยึดถือภพใดๆดังบุคคลผู้ไม่จับก้อนเหล็กแดงอันร้อนโชนฉะนั้น เราไม่มีความคิดว่า ได้มีมาแล้ว จักมีต่อไป สังขารจักปราศจากไป จักคร่ำครวญไปทำไมในเพราะสังขารนั้นเล่า ดูก่อนนายโจรความกลัวย่อมไม่มีแก่ผู้พิจารณาเห็นตามความเป็นจริงซึ่งความเกิดขึ้นแห่งธรรมอันบริสุทธิ์และความสืบต่อแห่งสังขารอันบริสุทธิ์ เมื่อใดบุคคลพิจารณาเห็นโลกเสมอด้วยหญ้าและไม้ด้วยปัญญา เมื่อนั้นบุคคลนั้นย่อมไม่ยึดถือว่าเป็นของเราย่อมไม่เศร้าโศกว่าของเราไม่มี เรารำคาญด้วยสรีระ เราไม่ต้องการด้วยภพ ร่างกายนี้จะแตกไปและ จะไม่มีร่างกายอื่น ถ้าท่านทั้งหลายปรารถนาจะทำกิจใดด้วยร่างกายของเราก็จงทำกิจนั้นเถิดความขัดเคืองและความรักใคร่ในร่างกายนั้นจะไม่มีแก่เราเพราะเหตุที่ท่านทั้งหลายทำกิจตามปรารถนาด้วยร่างกายของเรานั้น โจรทั้งหลายได้ฟังคำของท่านอันน่าอัศจรรย์ ทำให้ขนลุกชูชันจึงพากันวางศัสตราวุธ แล้วกล่าวดังนี้ว่าข้าแต่ ท่านผู้เจริญ ความไม่เศร้าโศกที่ท่านได้นี้เพราะท่านได้ทำกรรมอะไรไว้ หรือใครเป็นอาจารย์ของท่าน หรือเพราะอาศัยคำสั่งสอนของใคร สามเณรอธิมุตตอบว่าพระศาสดาผู้เป็นสัพพัญญูรู้เห็นธรรมทั้งปวงชนะหมู่มารมีพระกรุณาใหญ่ผู้รักษาพยาบาลชาวโลกทั้งปวงเป็นอาจารย์ของเรา ทำเครื่องให้ถึงความสิ้นอาสวะอันยอดเยี่ยมนี้พระองค์ทรงแสดงไว้แล้วความไม่เศร้าโศกเราได้เพราะอาศัยคำสั่งสอนของพระองค์ พวกโจรฟังคำมันเป็นสุภาษิตของท่านแล้วพากันวางอาวุธ บางพวก ก็เลิกเป็นโจรบางพวกก็ขอบวชการบวชแล้วไม่นานก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ นี่คือผู้ที่เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าเมื่อได้ปฏิบัติตาม คำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วแม้ความตายก็ทำให้จิตใจของท่านเป็นทุกข์ไม่ได้ซึ่ง น่าเคารพศรัทธาเลื่อมใส อย่างสูงสุด